นี่เนาะบ้านพี่ใหญ่เนี่ย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้หนูแดงพิมพ์ภาพพรศรีเนาะค่ะ มาเยี่ยมบ่แม่นมาเยี่ยมสิมาเที่ยวหา พี่ใหญ่สบายดีค่ะบ่ต้องเยี่ยม มาเที่ยวหาพี่ใหญ่หน้ายาน บ้านเพิ่นเลย ตอนนี้มาอยู่หน้าบ้าน มาแล้วก็ย่างหาว่าบ้านหลังใดสันดีว่าฟังมาฟังมาว่าได้ยินเสียงเพลงหลังนี่แน่ๆเลย
สองเพลงอยู่โอ้โหได้สิว่าน้อง
อ้าว พี่ยายสวัสดี
โอ้ยหวัดดีลาหวัดดีหวัดดีโอ้ย
โอ้ ย ร้องเพลงเลยเนาะเนี่ย
โอ้ยน้องแดงมาน้องแดงมา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยขอโทษขอโทษท่านผู้ชมเด้อ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ ครับครับ โอ้ยมาลาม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 า
โอ้ยขอบคุณค่ะยาย
จ้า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  โอ้ยน้อง
โอ้ อยู่บ้านแบบ
มาจากไหน ฮะ
หัวใจศิลปินจริงๆเลยนะคะเบิกบานตลอดเลยค่ะ
โอ
โอ้้
ยมาจากไหน
สวัสดีเป็นทางการ
โอ้ยหวัดดีจ้าหวัดดี
โอ้
ไปจากไหนมาจากไหน
ดีใจเลย ก็อยากมาหาพี่ใหญ่น้อยมาเที่ยวหาเพราะว่าบอกไว้โดนแล้วว่าจะมาเที่ยวหา
โอ้
มาเยี่ยมมายาม
ก็ห่างว่า โอ้ยมากกับว่าโทรศัพท์สลับเก็บมาบอกลงหนาเนี่ย
มาเซอร์ไพรส์
ฮะ
มาเซอร์ไพรส์
โอ้ยคือเธอให้กับไฮโลนั่นซ้ำซะ
เว้ยมาเห็นว่าพี่ใหญ่เฮ็ดหยังก็อยู่บ้านโหเพิ่นมาเปิดเพลงซ้อมเพลงร้องเพลงมีความสุขเบิกบานว้าเนี่ย
โอ้ย เห็น ก็ใส่สมองมดจะให้มันตึงเครียดนะ ไปไปหาข้าวหาน้ำมาสู่กันกินเด้อสารแม่ขั้วไปเลยเนาะ
โอ้บ่อยากเด้อบ่อยากเด้อเดี๋ยวจะพากันเข้าครัวเฮ็ดเอง
ก็ก็พวกนี้กับเขาอยู่หรอกหรอวะ
มีหมูมีปลามีหยังเพราะว่าบ้านพี่ใหญ่อุดมสมบูรณ์
ก็ใกล้
ปลาก็ลงในสาไปเลย
ใกล้อยู่ เอาเขาเอาเขาตีนดังหมดหมดจับเอาโลด
อ่ะ
เออจังสีลายก็อยู่แบบนี้ล่ะ
ค่ะโอ้ยมีโอกาสนะคะพี่น้องได้มีโอกาสมาเที่ยวหาพี่ใหญ่เนาะเพราะว่าจริงๆเราก็อยากมาแต่โดนแล้วไปคุยกับพี่ใหญ่อยู่ว่าจะมาเที่ยวเที่ยวหามานอนมามากินมานอนอยู่บ้านพี่ใหญ่จักสองสามมื้อซั่นเด้
อืม
ให้ให้พี่พี่ใหญ่พาไปไปเที่ยวไปหยังไปไหว้พงไหว้พระ
ยินดี อ่า อ๋อดียิน
คุยกับพี่ใหญ่อยู่
ยินดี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 
ค่ะ ก็เลยมาใส่กินข้าวแล้วสองสามมื้อ
โอ้ยนี่กินมือละมือแล้วก็สอบบ่เลยไหม เขาซื่อๆเบิ่งคนเบิ่งคุณหุ่นคนหุ่นคนกินข้าวมันบ่เป็นจังซี่
บ่ดอกอยากอยากกันแบบพูดจากพี่ใหญ่มาแต่บ่เคยถามอีหยังพี่ใหญ่เลยนะ
นะ
ถามถามเรื่องเล่าวความเป็นมาของพี่สนานที่บ้านพี่ใหญ่อยู่หลังใหญ่โอ้อาพี่น้องไปตาอยู่ธรรมชาติลมพัดเย็นสวยสวยอากาศดีดีค่ะได้มีโอกาสมาเอ่อเที่ยวหาพี่ใหญ่แล้วมื้อนี้ก็ตั้งใจจะมาคุยเล่นนั่งคุยเล่นกับพี่ใหญ่ซะนี่เพราะว่า
ครับ รู้จักรู้จักกันแต่หลายปีแต่ว่าบ่เคยได้มาบ้านอ้ายกับชายจักเทื่อ
บ่บ่ได้มาบ้านแม่นค่ะเพิ่งได้มีโอกาสมาเป็นครั้งแรกเนาะอ่ะ
อ่า
แดงก็เลยเอออยากคุยอยากหยังบางบางท่านหลายคนก็รู้จักพี่ใหญ่ในส่วนของการเสนอตลกความสนุกสนานให้ความเฮฮาให้ความเบิกบานในจิตในใจ
อืม
เนาะแต่ว่ามื้อนี้หนูแดงมาหาพี่ใหญ่ก็ เหมือนกับเหมือนน้องเนาะเหมือนน้องได้มีโอกาสมาเอ่อเยี่ยมมามามาเที่ยวหาซะมาเที่ยวหามาเล่นมันหัวหัวม่วนกันเนาะแล้วก็อยากมาคุยกับพี่ใหญ่อยากถามพี่ใหญ่ว่าอั่นบ่เคยถามเนาะตั้งแต่สมัยแต่ก่อนแต่พี่ใหญ่เป็นเด็กน้อยพุ่นน่ะ
เออ ว่า ฮะ
อืมตั้งแต่น้อยๆมาจังใดจังใดมาจังใดจังใดมาเป็น
อืม
อ่าใหญ่หน้ายานให้พวกหนูได้หัวเราะกักกักกัก
แต่จักหน่อยนี่บ่ทันใหญ่เด้
เอาจ้ะเอาจ้ะถูกต้อง ถูกต้องค่ะแต่น้อยยังบ่ทันใหญ่ถูกต้อง
ก็แม่นตัว ถามว่าถามว่าแต่เป็นจักหน่อยเป็นจังไดว่าแต่แต่น้อยก็บ่ใหญ่ทันใหญ่นะ
เออ แบบคล้ายๆเว้าแต่สมัยเด็กน้อยนิสัยเป็นจังใดอยู่จังใดบ้านเป็นจังใดเนาะสมัยน้อยๆนิสัยเป็นจังใดจังซี่นะอยากรู้จักพี่ใหญ่ดีกว่านี้ซั่นเด้อันน้อยๆเป็นจังใดมันคือยังตอนใหญ่บ่
อืม มันก็บ่คือตอนใหญ่นะเด็กน้อย
อ๋อเพราะว่ามันใหญ่ขึ้นแม่นบ่ตอนน้อยมันน้อยแม่นบ่เออ
มันใหญ่ขึ้นแล้ว น้อย มีกลางพร้อมบ่เด้
เอามีช่วงช่วงน้อยช่วงกลางช่วงใหญ่
อืมแม่น
อยากให้พี่ใหญ่เว้าให้ฟัง
คือแต่ก่อนมันเป็นเด็กเนาะเว้าซะง่ายๆมันก็มันคนบ้านนอกคนบ้านไร่บ้านนาเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
ก็การทำมาหากินมันก็ฝืดเคือง
ค่ะ
แต่ว่าตัวใหญ่ที่เป็นคนมักม่วน
โอ้เป็นคนมักม่วนแต่น้อยเลย
ม่วน ชอบสนุก
โอ้แม่น
ม่วนชอบร้องเพลง
อ๋อค่ะ
แต่ว่าช่วงก่อนมันก็บ่มีเครื่อง อ่าอิหยังอะเครื่องโทรศัพท์เครื่องวิดีโอเครื่องต่างๆบ่มี
เครื่องเสียงอหย่างมันบ่มีเนาะอืม
ฟังแต่วิทยุ
ฟังแต่วิทยุ
ก็ชื่อเขามาร้องก็ร้องเพลงไปตาม
อืม
เลี้ยงวัวเลี้ยงควายไปนี่ล่ะ
โอ้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอีกก็เป็น
ภาคกลางเขาเรียกควายนั่นแหละ
เออ
วัวบ้านเฮาก็เรียกควาย
ได้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่บ่
โอ้ยคังเว้ย งัวควายแสดงว่าควาย ควายเจ็ดแปดตัวไปแล้ว
ปาดมันคือหลาย
หลาย
อืม
หลายก็ หลายก็หกตัวไปเลย
โอ้แสดงบ่ต้องแต่สมัยแต่ก่อนเนี่ยเพิ่นจะเลี้ยงควายไว้เนาะเพราะว่าเพราะว่าเราจะต้องเอาควายมาไถนา
ควาย ผู้ใดมีควายก็ถือว่า
ก็เลย
ราคา
คือมีมีอันถ้าเว้าถึงสมัยแต่ก่อนก็ถ้ามีถ้ามีควายอะเนาะมันก็จะเป็นอหย่างที่คล้ายๆเอามีเครื่องจักรมีรถไถนา
อืม
ในสมัยนี้เนาะอืมคือกันคือกัน
แม่น มันมันมันแบบว่า คนสมัยก่อนคันมีงัว มีมีควายมีไร่มีนานี่ถือว่าครอบครัวนั้น เป็นครอบครัวที่
มีอันตะกิน
อยากจะกิน
อืม
ถ้าว่าคันเป็นผู้สาวก็เป็นผู้สาวขัน
อืม
คันยอมรับมาแล้วมีลูกสาวเด้
มีมีขันมีมีมีเอ่อฐานะดี
มีขันฐานะดีเป็นสาวขัน
อืม สาวขัน
แต่ก็ถามว่าเป็นคนจนบ่จน คือก็บ่ถึงกับบ่ว่ามันจนคือมีที่ดิน มีไร่มีนา
โอ
มีงัว้มีควายแต่ว่าขาด ผู้นำ
บ่จนดอกถ้าว่าเรามีไร่มีนา มีบ้าน มีงัวมีควายอยู่นี่บ่จนพี่
มันก็แม่นอยู่เพราะว่า
เพราะสมัยนั้นกับสมัยนี้จะมาเปรียบเทียบก็บ่
คือช่วงระยะ ช่วงระยะนั้นคือมันมันพ่อกับแม่แยกทางกัน
อืม
แยกทางตอน อ้ายเล็กๆนั่นน้อยๆมันก็คล้ายๆกับบ่มีผู้นำครอบครัวมันก็เลยคลอนแคลน แม่ก็แม่แบบก็
อืม
ส่ำนั้นเนาะมันก็คนสมัยเก่าเนาะ
ค่ะ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ เอาไถไถไม้นะไถไม้แล้วก็เราก็บ่มี หยังล่ะมีพละกำลังพอสิไป พาลูกพาเต้าคือถามว่า มีปีแรกเฮ็ดนา เฮ็ดนาได้หกหาบนะ
เป็นจั่งใด
ปีหนึ่งได้เฮ็ดนาได้หกหาบเพราะมันมันบ่มีผู้พาเฮ็ด
อ๋อหมายถึงว่าเฮ็ดข้าวได้หกหาบ
หกหาบกะตามันนี่แหม
อืม
อ่าเพราะว่าพี่ชายใหญ่พาเฮ็ด
อืมเฮ็ดเป็นอยู่ติ
เอาบักจกกล ก็เฮ็ดเป็นแหละเฮ็ดเกี่ยวกับจกกลก็
ไถนาก็ไถได้
ได้
โหคือเก่งแท้
ต่อมาต่อมาก็เฮ็ดตลอดล่ะพูดถึงว่าเริ่มตั้งแต่ต้นๆมานะ
อืม
มันมันคลอนแคลนขาดเลย
อืม
มันอึดเข่าเด้ตะกี้
โอ้แต่ก่อนมันก็ต้องมีการต้องเฮ็ดเนาะ
อืม
มันถึงจะได้กินเนาะ
แม่น
เออต้องปลูกข้าวต้องเฮ็ดข้าวมันเป็นวิถีตอนช่วงที่ตั้งแต่อดีตของเรา
อืม
อืมคล้ายๆกันหนูแดงคือกันหนูแดงก็เฮ็ดนา
มันก็ จั่งใดล่ะแนวลูกชาวนาเนาะมันก็ต้องเฮ็ดนา
แม่น ค่ะแล้วจั่งใดต่อบัดนี้
ก็รับรับ
กำลังมา
รับจ้างกิน
อืม
โอ้ย โหดใหญ่คุยเรื่องหลังๆหลายมันมันมันท้อแฮงไปเลย
อืมโอ๊ยบ่เป็นหยังมันผ่านมาแล้วแต่อยากรู้ว่าเออว่าชีวิตของเรามันเป็นจั่งใดคือกันว่าคือกับหนูแดงบ่จั่งซี้นะเออวิถีชีวิตบางคนก็จะมีแบบความแตกต่างกันไปว่าบ้านเฮ็ดหยังแหน่เอออาจจะเฮ็ดนาคือกันแต่มันได้มีลูกมันจะมีหยังใหม่ๆเข้ามาให้ให้พวกหนูได้ฟังแหน่ว่าชีวิตพี่ใหญ่เป็นจั่งใด
โคตร การงานมันก็บ่มีรับจ้างคือซุมื้อนี้
ค่ะ
โรงงานต่างๆอิหยังปลูกอ้อยปลูกมันมันก็บ่มี
ค่ะ
มีแต่รับจ้างเลื่อยไม้
สมัยก่อนรับจ้างเลื่อยไม้
เลื่อยไม้ทั้งภูเขาภูเม็งภู
โอ้
ห้อยแบกไม้นี่จนว่าปลูกบ่ได้
โอ้ติ
รับจ้างกินคำเอ่ยรับจ้างกินก็
สมัยก่อนได้จักบาทนี่พี่
แป้นแอมนี่แป้นแอมนี่เนาะศอกหนึ่งนี่สามบาท